มื้อนี้ระเบียบวาทศิลป์ครับ อยู่ที่งาน นมัสการพระเจ้าใหญ่อำเภอพุทไธสง เป็นคืนที่สี่คืนระเบียบ ตอนนี้พี่น้องก็ค่อนข้างที่ โอ้ ปูสาดปูหยังกันหลาย กำลังติดตั้งที่ตายสาดเต็ม <laughs> พี่น้องมาหลายนะครับ ตามผมสอบถามพูดมาแต่ ว่าปีมหาสารคามมาตั้งแต่ อำเภอเกษตรวิสัยอำเภอชุมพลบุรีสตึก มาพุทไธสงอย่างนี้เพราะว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่เป็นงานใหญ่ อืม ปูสาดปูหยัง ห่อข้าวห่อนั่นมากินพร้อม โอ้ เป็นงานประจำปีคืนนี้นะครับระเบียบวาทศิลป์
ยาย ยายไปอยู่ขอบ
เอาเลยครับพากันมาได้ใส่ไก่แท้
มาจากไกลอยู่โคราช
นี่ละจ้าไก่อยู่
มาโคราช
นั่นแหละโคราชมาเมืองย่างติ
บ้านกระเบียงอยู่หรอกบ้านเบาเนี่ย
อ๋อ
โคราชแม่งยัง
กระเบื้องไงนะ
ไปจังหวัดโคราชเด้อ
เออ
ติดเขตติดเขต
ที่เขต
โคราชแม่งยัง
<laughs>
อยู่ฟังเสียงกับกู
โคราชนั่นแหละ มีเทียง
ติดติดกับบ้านเบาไว้หน่อย
บ้านเบาเลยนาย
อ๋อครับผม
มาเตาเตาเว้น
เออ
มาเว้นบ่ได้นั่งนะเพิ่น
แป้งครับแป้งครับ
เออเมื่อคืนได้มาป่ะกัน
บ่บ่มัก
อ๋อเมื่อคืน
มักอันนี้
อ๋อมักระเบียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บอย
เราเรียนดีนะครับ
มักอยู่แล้ว
ระเบียบ ครับอ่า
เดี๋ยวบัวเป็นหมอลำเงิน
<laughs>
หาให้เล่าดึงเด้อ
ครับผม
นั่นผู้นั้นมักสิหาผัวอยู่
เออเออ นะ
ผู้นั้นโสด
เออ
โอ้ยอยู่กันถึงพี่หายมาเอาไอ้ผัวบัดกระเบื้องเนาะเว้ย
เบิ่งนะครับเบิ่งหมอลำก็มีความสุขมันเออสมัยคุมื้อเพิ่นเล่นดีหมอลำทุกคณะ
ได้ผู้เดียวนะหมดแล้ว
มาจาก เมืองย่างนะครับโคราช <laughs> เอาข้าวมากินพร้อมนะครับผมก็มีโอกาสได้มาสำรวจเบิ่งจังซี่ล่ะนะครับเบิ่งพี่เบิ่งน้องโอ้ ดีใจนำคณะหมอลำเพิ่น นะครับมีพี่มีน้องมาจองมาที่นั่งที่หยังคืนนี้ผมเบิ่งแล้วก็น่าสิ เต็มเต็มลานนะครับของระเบียบวาทะศิลป์ เบิ่งว่าคืนต่อไปมีโอกาสผม สิได้มาอีกบ่ อ่า แซ่บบ่ล่ะคุณยาย
เรียบมามากินน้ำกัน
เออเอาเอาพากันพากันอยู่บ้านใดล่ะครับ
อยู่บ้านนั่น แล้วเราก็เรากระเบี้ยงเนี่ยตำบลกระเบื้องนอก
อ๋อกระเบื้องนี่นะอ๋อครับผม
กินซ้ำบ่ทันมื้อนี่แหละว่าซั่นดอก
อืมครับครับครับกินซะโอ้เบิ่งหมอลำมีความสุขกัน
อืม กินอยู่บ้านมันบ่แซ่บมามากินนี่มันค่อยแซ่บ
อืม ลงทุนมาปานนี้ก็เอาจนแจ้งเด้อคุณยาย
อยู่แจ้งไปแล้ว
อืมเอาจนแจ้งพู้นแล้วเห็นหุงจะค่อยกลับบ้าน
บอกเขาว่าอยู่จะมาหามา
เอาจนเขาเตยลาเขาลงห่านแต่เจ้าของก็จะค่อยกลับบ้าน
เออเตยลาลง
อยากนอนก็สินอนแม่เขาอยู่
<laughs> สมัยคุมื้อเพิ่นเล่นดี
ไปดู
คึกคื้นดี
ใส่บัตร มาขอแม่นั่นหนาเดี๋ยวถ้าแม่กลับมา
หลังจากที่ผมได้เอ่อเบิ่ง ระเบียบเที่ยวนั่นก็อยู่รัตนบุรีนะอันนี้ผมก็ มีโอกาสได้มาทางนี้ก็นำเสนอ เอา ก็ฝากถึงพี่น้อง นะครับที่อยากเดินทางมาชมหมอลำคืนนี้นะครับระเบียบวาทะศิลป์อยู่ที่งาน นมัสการพระเจ้าใหญ่
ผมใหญ่อะกินบ่ทัน
เป็นคืนที่สี่นะครับสำหรับคืนนี้
น้อยเอาดอก
นะครับคืนที่สี่ ขอบคุณที่ติดตาม เบิ่งหนังฟังลำกับกำนันบ้านทุ่ง นะครับส่วนสักครู่เดี๋ยวสิไปเบิ่งหนังมื้อนี้เป็นบริการหยัง ปีที่แล้วของลำปอนะครับที่ใช้ ในงานนมัสการพระเจ้าใหญ่ตัวปีนี้บ่ฮู้ว่าคณะเอ่อบ่ฮู้ว่าหน่วยใดมาฉาย ผมสิมาประจำนะครับมามาทุกปีปีละ อย่างหน่อยก็ปีละสองคืนสามคืนแต่ว่าปีนี้ผมก็บ่มั่นใจว่าผมสิมาจักคืน นะครับแต่ก็ หลังจากถ่ายคลิปแล้วก็สิไปนมัสการพระเจ้าใหญ่กันปกติผมสิ มาช่วงบ่ค่อยมีคนนะครับ ปีหนึ่งนี่ผมมากราบนมัสการท่านนี่บ่ต่ำกว่าสี่เที่ยหรือห้าเที่ยประมาณนั้น ผ่านไปผ่านมาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ